พูดถึงพระไตรปิฎกนะมีพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมเรียนแล้วปฏิบัติคู่กันได้ไหมนะครับ จากคำถามเนี่ย น่าคิดเหมือนกันนะว่าท่านเข้าใจคำว่าปฏิบัติว่าอะไร ปฏิบัติคืออะไร รักษาศีลเนี่ยเป็นปริยัติหรือปฏิบัติครับศาสนาในคัมภีร์ท่านจะใช้ว่าสัทธรรมนะสัทธรรมหรือว่าศาสนาเนี่ยมีสามอย่างนะครับปริยัติสัทธรรม ปฏิบัติสัทธรรมแล้วก็อธิคมสัทธรรม ปริยัติสัทธรรมก็ได้แก่พุทธพจน์นั่นแหละนะครับหรือว่าพระไตรปิฎก ส่วนปฏิบัติสัทธรรมเนี่ย รวมหมดเลย ทั้งธุดงควัตรทั้งขันธกะวัตรทั้งมหาวัตรทั้งศีลสมาธิวิปัสสนา เนี่ยชื่อว่าปฏิบัตินะครับ ฉะนั้นมันปฏิบัติอยู่แล้วรักษาศีลก็ชื่อว่าปฏิบัติสมถะก็ปฏิบัติวิปัสสนาก็ปฏิบัติ ส่วนอธิคมก็ได้แก่อริยมรรคสี่นะสามัญญผลสี่แล้วก็พระนิพพานนะครับจริงๆแล้วมันต้องปฏิบัติอยู่แล้วปริยัติก็การศึกษาเล่าเรียนพุทธพจน์ส่วนปฏิบัติก็ได้แก่รักษาศีลหรือว่าเจริญภาวนาต่างๆมันต้องคู่กันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานปริยัติก่อน ปฏิบัติถูกมันเป็นไปไม่ได้นะครับตอนอธิบายเรื่อง อานิสงส์ของพระวินัยถ้าจะพูดถึงสัทธรรมแม้ทั้งปวงก็คือทั้งสามอย่างที่ว่านี้ จะดำรงอยู่ได้นานก็ด้วยการบัญญัติสิกขาบท นะครับ การบัญญัติสิกขาบทหรือว่าการเล่าเรียนสิกขาบทเนี่ยแหละก็คือเป็นปริยัติใช่ไหม เพราะเมื่อมีการบัญญัติสิกขาบทภิกษุทั้งหลายก็จะมีการเล่าเรียนสิกขาบท วิภังค์แห่งสิกขาบท วิภังค์แห่งสิกขาบทก็คือคำอธิบาย สิกขาบทนั่นเองนะครับ และพุทธพจน์อื่นๆเพื่อส่องความสิกขาบทและวิภังค์แห่งสิกขาบทนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นะ เวลาศึกษาอะไรเนี่ยมันต้องศึกษาให้แตกฉานก็คือค้นเท่าที่จะค้นได้เลยว่าสิกขาบทนั้นๆมีอธิบายอะไรเมื่อศึกษาชัดเจนแล้วก็จะปฏิบัติตาม พระบัญญัติ บำเพ็ญข้อปฏิบัติแล้วย่อมได้บรรลุโลกุตตรธรรมที่ควรบรรลุด้วยการปฏิบัติเห็นไหมมันเป็นเหตุและผลตามลำดับอย่างนี้ ไม่มีการละข้ามขั้นไปมันต้องมาเป็นลำดับแบบนี้อยู่แล้ว
เราอาจจะเคยได้ยินสอบถามกันว่าเอ๊ะวัดนี้เป็นวัดปฏิบัติหรือเปล่าเงี้ยท่านอยู่วัดปฏิบัติไหมนะครับ ซึ่งอย่างที่อาจารย์มหาศรีไลนันท์นะครับท่านอธิบายไปนะครับจริงๆปฏิบัติเนี่ยก็นับตั้งแต่ในส่วนของมหาวัดข้อวัดต่างๆขันธกะวัดนะครับแล้วก็ธุดงควัตรเนี่ยก็นับว่าเป็นปฏิบัติแล้วแล้วก็ลองสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นพระ ที่เราเรียกว่าใช้คำโดยสมมุติกันว่าวัดปฏิบัติเนี่ยเรียกว่าวัดสายพระป่าเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ท่านจะเน้นข้อวัดมากไม่ว่าจะเป็นอุปชายวัตรอาจาริยวัตรนะครับการบิณฑบาตข้อวัดต่างๆเนี่ยเน้นมากเพราะท่านรู้ว่าสิ่งนี้แหละคือเบื้องต้นหรือว่าเป็นส่วนของการปฏิบัติที่ชัดเจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดไหนก็ตามมีการปฏิบัติตามข้อวัดต่างๆก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติอยู่ในตัวอยู่นะครับ
ผมไม่แน่ใจคนถามเนี่ยกำลังจะสื่อว่า เราสามารถเข้ากรรมฐานกับเราเรียนปริยัติไปด้วยได้หรือเปล่าอย่างนี้ไหม ทำไมที่ว่าเวลาเราไปเข้ากรรมฐานนะเราต้องละวางปริยัติในเรื่องของกรรมฐานเนี่ยมันจะมีปลิโพธสิบประการ หนึ่งในนั้นมีคันถะปริโพธด้วยคันถะปริโพธคืออะไรคือการเรียนปริยัติ ทั้งที่การเรียนปริยัติเป็นสิ่งที่ดีแต่พอเป็นกรรมฐานบางหมวดอะต้องละวางตรงนั้น เพราะว่า มันต้องมีอันใดอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นถ้าเราเรียนปริยัติแล้วมีกรรมฐานได้บ้างไหมได้อยู่โยมแต่ถ้าเมื่อไหร่ไปลงกรรมฐานแล้วมามุ่งถึงปริยัติเลยเนี่ยยากที่จะไปได้เพราะว่าอะไรมันจะเป็นปลิโพธแต่ถามว่ามันตัดปลิโพธคือเกี่ยวกับปริยัติทั้งหมดไหมไม่ใช่ถ้าเป็นปริยัติที่เกี่ยวเนื่องกับกรรมฐานหมวดนั้นๆ เช่นสอบถามครูบาอาจารย์ว่าตรงนี้ควรประพฤติปฏิบัติอย่างไรเป็นอยู่ในหมวดของปริยัตินะโยมแต่ว่าเมื่อมันเอื้อกับกรรมฐานนั้นๆอย่างนี้ได้
จริงๆมันมีเหมือนกันนะกรรมฐานที่ไม่ต้องไปเข้ากรรมฐานแบบจริงจังก็ได้อะเคยฟังกันไหมครับกรรมฐานสี่อย่าง เออเมตตาอสุภะ มรณสติแล้วก็พุทธานุสติ กรรมฐานสี่หมวดนี้เนี่ยสามารถเจริญได้ตลอดเลยนะครับ เมตตา เจริญเมตตาตอนนี้ไม่ต้องไปเข้ากรรมฐานพิเศษนะอยู่ประจำวันนี่แหละ นะปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์จะเจาะจงหรือว่าจะสรรพสัตว์ทั้งปวงก็ได้ แล้วก็อสุภะไม่ยินดีในสุภานิมิตในความสวยความงาม นะ มรณสติระลึกถึงความตาย นี่ไม่ต้องไปเข้ากรรมฐานนะพวกเนี้ยนะระลึกถึงความตาย นะแล้วก็พุทธานุสติ ที่เราสวดมนต์กันเนี่ย เจริญพุทธคุณต่างๆเนี่ยนี่ก็เป็นกรรมฐานเหมือนกันแต่ว่าเมื่อถึงก็ต้องไปเข้ากรรมฐานนะครับฉะนั้นถ้าบอกว่าปฏิบัติด้วยได้ไหมก็คือสี่หมวดเนี้ยก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะไปปฏิบัติแบบจริงจังก็อย่างที่อาจารย์กรัชยะต่อไปนะก็ต้องไปวิเวกนั่นแหละ